คำว่าคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยไม่ว่าสถานศึกษาไหนจะต้องมีกำหนดอยู่ในนโยบายวิสัยทัศน์และแผนการปฏิบัติงานประจำปีรวมทั้งโครงการ รวมไปถึงเจาะไปถึงเรื่องหลักสูตรและการสอนอยู่ในแผนการจัดการศึกษาของโรงเรียนทุกโรงเรียนอยู่แล้วแต่ของโรงเรียนสวนดอกมีจุดเน้นที่สำคัญในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมในเรื่องของพฤติกรรมนักเรียนซึ่งมันเกิดจากปัญหาที่มีความหลากหลายของเด็กเพราะนั้นจะมีทั้งเด็กปกติเด็กพิเศษและลูกสามเณรที่มาขอเรียนกับเราเพราะนั้นจึงมีบรรจุอยู่ในแผนและวิสัยทัศน์ของโรงเรียนในเรื่องของการพัฒนานักเรียนและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการก็ต้องมีเป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่จะต้องมีทั้งวิสัยทัศน์กลยุทธ์และพันธกิจที่จะต้องสร้างระหว่างบ้านวัดโรงเรียนและคุณครูและก็ผู้ปกครองถ้าถามว่าเด็กทั้งหมดจะต้องเก่งวิชาการไหมโรงเรียนวัดสวนดอกไม่ได้เน้นเรื่องนั้นก่อนแต่เน้นเรื่องของความมีคุณธรรมคือการเป็นคนดีก่อนแล้วคุณเน้นคนเก่งตามมา ตามนโยบายของโรงเรียนวัดสวนดอกแล้วผู้บริหารจะมีความตระหนักในเรื่องนี้และก็ยังมีการเชื่อมโยงให้กับคณะครูผู้บริหารรวมทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อยู่รอบๆโรงเรียนก็จะมีการประสานงานกันตลอดไม่ได้แค่เป็นเพียงแค่วันสำคัญทางพุทธศาสนาหรือทางวัฒนธรรมแต่เราจะมีความเป็นเอกลักษณ์การเน้นคุณธรรมของเด็ก ที่ปลูกฝังมาตั้งแต่แรกในเรื่องของกระบวนการแก้ปัญหาโดยเราใช้ Project Based Learning เป็นฐานนั่นคือเทคนิคเป็นหลักสูตรการสอนที่เกี่ยวกับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะนั่นคือคือโครงงานคุณธรรมเป็นหลักตั้งแต่เตรียมอนุบาลสองขวบครึ่งเนี่ยขึ้นมาก็จะมีการทำโครงงานคุณธรรมแล้วเราจะใช้วิธีการสื่อสารโดยการพูดและการเด็กปฏิบัติให้ดูและการสนทนากันเป็นโครงงานที่เกิดขึ้นจากเขาโดยดูจากพฤติกรรมที่เขาได้พัฒนาแต่นั่นหมายความว่าครูประจำชั้นครูผู้ดูแลจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการทำโครงงานมีความรู้ของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและต้องเจาะได้ว่าปีการศึกษานั้นห้องนั้นจะต้องพัฒนาคุณธรรมเรื่องอะไรเพิ่มเติมในเรื่องอะไรให้กับเด็กของเขาเช่นเด็กต้องเติมเต็มเรื่องการพูดการจาเรื่องมารยาทห้องนี้อาจจะมีในเรื่องของการไม่ส่งการบ้านหรืออะไรเงี้ยก็จะแล้วแต่ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆกับผู้เรียนในแต่ละห้องก็จะมีการประชุมครูการทำแบบ พี แอล ซี ในสายวิชาในสายช่วงชั้นในระหว่างชั้นเรียนที่ร่วมกับนักเรียนในการแก้ปัญหาตลอดปีการศึกษาทั้งสองภาคเรียนเชื่อมโยงกับผู้ปกครองไม่ได้แค่เพียงการเยี่ยมบ้านแต่จะต้องไปเจาะเรื่องนี้ด้วยโดยเฉพาะเด็กเองก็ต้องลงลงชุมชนลงโครงงานในครอบครัวแล้วก็ลงการปฏิบัติหน้าที่ในชุมชนเกี่ยวกับโครงงานที่ทำมาสองปีที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่สามในเรื่องเดียวกันก็คือโครงงานของโอมมนตราแห่งเสียงร้อยเรียงรักก็จะมีการลงพื้นที่ที่ชุมชน โดยเด็กเป็นผู้ดำเนินการ นี่คือการปลูกฝังกระบวนการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจสร้างทางเลือกการแก้ปัญหา และก็การสรุปรวบรวมข้อมูล และมีการทำ เอส แอล ซี หรือการเรียนรู้ในระดับเยาวชน แต่ถ้า พี แอล ซี นี่คือการเรียนรู้ในระดับโรงเรียนหรือคุณครูสถานศึกษา นั้นก็จะมีสองเวอร์ชัน เวอร์ชันของเด็กกับคุณครู ก็จะมีทีมอสมทีมชุมชน มีประธานชุมชน มีผู้อาวุโสชุมชน แล้วก็มีผู้รู้ปราชญ์ชุมชน ก็ต้องเข้ามาช่วยเรา เราก็ต้องออกไปหาท่านด้วย ในขณะเดียวกันท่านก็มาหาเราด้วย เหมือนบ้านเดียวกันครอบครัวใหญ่ในสวนดอก เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นที่มาของการเรียนรู้ระดับชุมชน ระดับมหภาคก็คือวิถีพุทธ วิถีพอเพียง วิถีเวียงสวนดอก นั่นคือการเรียนรู้เรื่องของพุทธศาสนาอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเรียนรู้ในหลักธรรมนั้นมาเป็นคุณธรรมให้กับเด็กในการที่จะสร้างจริยธรรมอีกทีหนึ่ง ส่วนวิถีเวียงสวนดอกก็คือการนำผู้นำของสวนดอกทุกคนมีแบบแผนเป็นต้นแบบที่ดีที่ปฏิบัติอยู่ในชุมชนให้ให้เด็กได้เข้าไปสัมผัสได้เข้าไปพูดสนทนาและได้ไปเห็นของจริงตัวจริงก็เลยเป็นที่มาของคุณธรรมจริยธรรมที่มีการพัฒนาในรูปแบบของวิถีพุทธวิถีพอเพียงวิถีเวียงสวนดอก ทุกอย่างจะให้ปล่อยไปตามธรรมชาติของครูและเด็กที่จะทำได้หนึ่งก็คือการประสานงานในห้องเรียนสองก็คือการติดตามจากการเยี่ยมบ้านไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเฉยๆแต่เด็กๆลงไปเยี่ยมซึ่งกันและกันก็ลงไปประสานงานอย่างเช่นเกี่ยวกับครอบครัวคุณธรรมอย่างเงี้ยครอบครัวคุณธรรมก็คือน้องบ้านนี้ไม่กลับบ้านเล่นฟุตบอลจนมืดค่ำเสาร์อาทิตย์ก็เล่นฟุตบอลไม่ไม่ช่วยพ่อแม่ทำงานไม่ทำการบ้านเพื่อนๆพี่ๆก็จะมองดูเออน้องคนนี้มีปัญหาอะไรแล้วน้องคนนี้ทำยังไงจะให้น้องคนนี้กลับบ้านเร็วตรงต่อเวลาเขาก็จะมาคุยกันกระบวนการนี้ไม่ได้มีแค่ในโรงเรียนแต่มีพี่ศิษย์เก่าที่เข้ามาช่วยเหลือด้วยเช่นการสวดมนต์เนี่ยพี่เขาก็จะกลับมาสอนน้องแล้วก็มาช่วยกันคิดว่าเออแล้วลงไปบ้านนี้ไหมไปช่วยน้องไหมภาษาพูดของเด็กจะประสานงานได้ดีกว่าภาษาพูดของครูเด็กพูดกับเด็กเขาจะเข้าใจกันง่ายและหลังจากนั้นเราจึงค่อยเข้าไปแล้วก็ให้คำชื่นชมจากนั้นก็จะเป็นการประสานงานกันได้อย่างดีโครงงานนี้เรียกว่าหัวใจนี้พี่ให้น้องทำมา ห้าหก ปีแล้วแล้วเขาก็ยังสานต่อกันมาตลอดจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ในความสำเร็จตรงนี้อย่างที่เด็กเขาส่งกันรุ่นต่อรุ่นก็คือถ้าเป็นเรื่องของโครงงานสวนดอกจะติดรางวัลระดับประเทศมาตลอดเราไม่ได้หวังว่าจะต้องชนะเลิศแต่เราหวังว่ากระบวนการคิดทักษะกระบวนการการทำงานของเขาอะระหว่าง Input กับ Process Output และ Impact ที่มันจะเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันไล่เรียงมาอย่างไรในความเป็นจริงของพวกเขาที่เขาแก้ปัญหาตรงนั้นคือสำคัญที่สุดส่วนการที่จะไปนำเสนอและเกิดความภาคภูมิใจอย่างเช่นแผนที่เนี่ยแต่ที่เขาจะวาดแผนที่ในกระดาษในไวท์บอร์ดในอะไร เขาบอกว่าไม่สะดวกในการทำงาน เราก็เหลาความคิดเขาความรู้สึกเขาว่า ถ้าเราจะเอาไปในชุมชนลูกเราจะไปบ้านหลังเนี้ยแผ่นใหญ่นี่เธอถ้าเอาอะไรดีเนาะที่มันจะพับได้เขาก็บอก ผ้าไงแม่ครูพับได้ อ่าถ้าอย่างนั้นเขียนลงในผ้าดิบไหมนะเพราะฉะนั้นแผนที่เขาก็คือผ้าดิบที่พับได้ อันนี้ก็คือกระบวนการคิด process สัปดาห์นี้ใครลงไป สัปดาห์นี้ใครลงไป ของที่ได้จากการใส่บาตรส่วนหนึ่งเราให้กับผู้ที่ซ้อมงานอีกส่วนหนึ่งเราเอาไปให้ผู้สูงอายุไหมใน สิบเจ็ด หลังคาเรือน พวกเขาก็จะช่วยกันคิด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยรุ่นพี่จะจะมาแล้วมาช่วยกันหาความสุขไปส่งในชุมชนนั่นคือรอยยิ้ม คนเฒ่าคนแก่ก็จะดีใจตอนนี้ลูกเณรไปโปรดถึงบ้านประมาณเนี้ยเราได้ฟังการสวดมนต์ของเด็กได้การฝึกสมาธิที่เด็กกายภาพบำบัดจิตใจอย่างเงี้ยมันก็เป็นการมองให้เราเห็นว่าอันเนี้ยคือการสืบทอดความพอเพียงที่เขาสามารถทำได้เขาสวดมนต์ได้รางวัลชนะเลิศมาตลอดได้รางวัลพระราชทานมาตลอดทุกปี มันไม่ได้จบที่รางวัล แต่จบอยู่ที่ความภาคภูมิใจแต่ไปขยายผลให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆได้อย่างไร นั่นคือความภาคภูมิใจของการทำโครงงาน เพราะนั้นนี่ก็คือเชิงประจักษ์เด็กลงจริงทำจริงไปจริง แล้วเขาก็สามารถที่จะ present นำเสนอได้ทุกที่ เพราะนั้นเวลาทำโครงงานเด็กๆเขาก็จะดีใจที่ว่าเขารักษาความเป็นเลิศของเขาจากพี่สู่น้องมาได้ตลอด อันนี้ก็คือหัวใจนี้พี่ให้น้องที่ถ่ายทอดความรักและความรู้สึกและความผูกพันความมีคุณธรรม เป็นจริยธรรม